สวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวน กรรมกรก่อสร้างแม่ค้าแม่ขายทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมโกเหน่งหอนตามกระแสนะครับ มีโอกาสนะครับ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอมอาเมนด้าน้ำหอมอาเมนด้านะครับ อันนี้นะครับ สยบกลิ่นเต่ากลิ่นตัวกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของ พ่อแม่พี่น้องได้ แบบไม่พึงประสงค์นะครับ แบบไม่พึงประสงค์นะครับ ต้อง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 ฟังให้ชัดนะครับ แบบไม่พึงประสงค์นะครับ มันมีเป็นเซตนะครับ เซตนี้เซตนี้นะครับ แต่เรายังไม่มีการเผยบอกราคาอะไรนะครับ เพียงเพียงแต่เสนอแนะแนะนำสินค้ากันเฉยๆ หากท่านต้องการสินค้าหรือว่า ต้องการระชมตัวอย่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านต้องการสยบกลิ่นเต่ากลิ่นตัวได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนา หรือพ่อค้าแม่ค้ากรรมกรก่อสร้างทั้งหลายที่มีกลิ่นตัวแรงนะฮะ นึกถึงแอลเมด้าไว้ นึกถึงอาเมนด้าไว้นะครับ น้ำหอมสยบกลิ่นเต่ากลิ่นตัวนะครับ ใครที่มีกลิ่นตัวแรงหรือกลิ่นตัวที่ไม่พึงประสงค์ สามารถเม้นมาปรึกษาเราได้นะครับโกหนึ่งหอนตามกระแสนะครับ ทำให้ทุกท่านสบายอกสบายใจได้ด้วยน้ำหอมอาเมนด้านะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ